ของของข้าทุกชิ้นมีเจ้าของ มีดหมอหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม ด้ามกระดูกฝักกระดูกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณสิวังพรหมามาโอ สวัสดีครับพี่ๆอาจารย์ทุกท่านพบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโร ก็อย่างที่พี่ๆได้เห็นไปแล้วว่า เมื่อวันเสาร์เนี่ยก่อนที่ผมจะไปตัดสินงานประกวดพระเครื่องที่จังหวัดนครปฐมเนี่ย ผมได้แวะไปนิมนต์มีดหมอหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งหมดที่เป็นกระด้างกระดูกอ่ะหกเล่ม เบื้องต้นฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจด้วยศึกษาได้สะสมพร้อมราคาแบ่งปัน ได้ถูกขายถูกได้แพงขายแพง อมตะวาจาหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามได้กล่าวไว้ว่าของของข้าทุกชิ้นมีเจ้าของ รอวันที่คนมีบุญที่จะมารับไป ท่านใดฝากตัวเป็นศิษย์แล้ว ควรมีติดบ้านไว้สักเล่มไม่ว่าจะเป็นปีไหนก็ดีจะทันตัวหรือย้อนยุคดีทั้งนั้นรูปหลวงพ่อกวยจะอาจจะเสกกี่ครั้งยังคงขลังเหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกันอย่างที่พี่ๆได้เห็นว่า มีดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเนี่ยผมให้ชมกันว่าปี หกสิบสาม เนี่ยที่เป็นด้ามกระดูกฝักกระดูกเนี่ย อ่ามันจะเหมือนด้ามไม้ฝักไม้นะเดี๋ยวผมรีวิวแยกนะเห็นไหมด้ามกระดูกฝักกระดูกเนี่ยมันจะเลเซอร์ยันหน้าไว้เห็นไหมครับ อ่ามันจะเลเซอร์ยันหน้าไว้ ก็จะเลเซอร์ยันหน้าไว้นะอย่างที่พี่ๆอาจารย์ทุกท่านได้เห็นนะครับส่วนอีกฝั่งก็จะเป็น อ่าผมเรียกว่ายันสี่เหลี่ยมแล้วกันนะเป็นว่าผมไม่บอกผมไม่ผมไม่รู้ดีกว่าเพราะว่าถ้าบอกผิดไปเดี๋ยวจะอ่าเป็นการให้ข้อมูลที่ผิดนะ ก็จะ เป็นอักขระยันประมาณนี้แล้วก็จะเขียนว่านาชาริติก็คือมหาราบแหละ นาชาริติก็คือมหาราบโชคลาภประมาณนี้นะฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับประมาณนี้เลยอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ด้าม ใจเย็นๆนะครับพี่ๆ พอดีขาตั้งกล้องมันหักครับเลยต้องเอาขาตั้งที่ใช้ถ่าย YouTube มา อ่ามันก็จะเป็นนี่ อย่างที่เราเห็นเลยมันจะเป็นแหมแปะตังธรรมดานะไม่ได้ยกคิ้วนะครับนี่เห็นไหม เป็นแหมแปะตังธรรมดาไม่ได้ยกคิ้วส่วนกันเนี่ย ก็ไม่ได้ยกคิ้วเช่นกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมให้ชมกัน เดี๋ยวผมค่อยๆออกมา ก็จะเป็น ปีหกสามก็จะเป็นเลเซอร์นะครับ ปีหกสามจะเป็นเลเซอร์แล้วนะครับ จะเป็นเลเซอร์อะไรนะเกี่ยวผมแน่นแน่น นี่เดิมๆเลยครับ มีดทุกเล่มนี่ไม่ผ่านการใช้งานครับ เดิมๆนะครับ คราบน้ำมันเดิมยังอยู่นะเขาเรียกคราบน้ำมันวัสลีน ประมาณนี้นะ นี่นะ เดี๋ยวผมให้ชม อ่าวันอาทิตย์นี้ท่านใดว่างก็เรียนเชิญนะครับ อาทิตย์นี้มีปลุกเสกมีดหลวงปู่สมานนะ พอดีผม ได้รับการว่าจ้างไปรีวิวนะ แต่ไม่ได้เงินหรอกประมาณนี้นะ อ่าผมให้ชมก่อน มันจะเป็นการเลเซอร์ลายนาคนาคเกี้ยวนะครับเห็นไหมครับ ผมให้ชมหลายๆเล่มเลยดีกว่า อ่าประมาณนี้เดี๋ยวผมจับไปดีกว่า ไอ้ที่มันเหลืองเนี่ยมันมันมันเหลืองเพราะว่าเป็น เรียกว่าอะไรนะ เป็น รอย น้ำยานะ ประมาณนี้เห็นไหมจะเป็นการเลเซอร์หน้าเกี้ยวนะ หน้าเกี้ยวหลวงพ่อกวยนี่วัดหลวงพ่อกวยจะเป็นหน้าหางห่างนะ ที่ที่ว่ามีดมันวางไม่ค่อยสนิทเพราะด้ามกระดูกมันใหญ่ประมาณนี้เลย เห็นไหมครับ เป็นการเลเซอร์ลายหน้าหน้าเกี้ยวนะหน้าเกี้ยวนะ เป็นหน้าหางห่างปากแหลมนะเห็นไหมปากแหลมทุกตัวเลยไหมเหมือนกันเลย แล้วจะเลเซอร์ว่าหลวงพ่อกวยหกสามนะ เหมือนกันนะ ประมาณนี้นะ นะ แล้วจะต่อโค้ดไว้ที่นี่ ต่อโค้ดไว้ที่โคนอ่าตรงกลั่นมีดนะ จะเป็นโค้ดกอนะ ผมให้ชมชัดๆอยู่ โอ้ยหลุดมือหลุดมือ ฝากพี่ๆอาจารย์ทุกท่านกดไลค์กด subscribe ด้วยนี่เป็นโค้ดกอนะครับ ประมาณนี้นะ อ่าต่อไปเราจะมาดูฝั่งนี้ต่อ อ่า เดี๋ยวผมให้ชมอย่างนี้ก่อนให้ชมจะอ่าส่วนลายที่ต่ออ่าลายที่เป็นลายฝั่งหนึ่งก็จะเป็นลายมาตรฐานของนักเกี้ยวเลยนะ ประมาณนี้นะ มีก็จะมันๆมือหน่อยนะอ่าประมาณนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ต่อโค้ดอะไรเนี่ยครับแต่ว่ามวลสารอุดกันมีดเนี่ย ก็มากมายนะ อย่างที่ผมเคยได้เล่านะ ทุกปีนะทั้งเกจิปลุกเสกทั้งมวลสารมากมายหลายอย่างนะ เยอะแยะนะ นะผมก็คุ้มอ่ะผมบอกเลยมีดหลวงพ่อกวยอ่ะ มีมวลสารมากมายยิ่งเป็นปีหกหกนะเป็นมวลสารบางคนว่าเป็นมวลสารของปีสามเก้านะ แต่ปั่นไม่ปั่นไม่รู้แต่ตอนนี้ราคากระฉูดเลยนะ นี่ปีหกสามราคาก็ยังเบานะท่านใดมองหาใช้งานนะครับ เรา สี่พันสอง อ่ะ สี่พันสอง ทุกเล่มเลย สี่พันสอง นะ รับประกันแท้ทุกกรณีนะครับไม่รับเก๊กไม่รับเช็คเก๊แท้ขายคืนหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ณราคาปัจจุบันแต่ผมจะส่วนมากผมจะหักให้ราคาที่ขายไปประมาณนี้ราคาขึ้นราคาลง ส่วนมากจะราคาลงก็ไม่เกี่ยวผมก็ให้เต็มเหมือนเดิมนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยมีดหมอหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้ามกระดูกฝักกระดูกเลเซอร์ยันนะ อ่าท่านใดมองหาใช้งานนะทักแชทรับประกันแท้ทุกกรณีนะไม่รับเช็คเกแท้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ชมอีกฝั่งชัดๆเพื่อพี่ๆจะได้ชม อ่า พอดีเพิ่งไปกราบหลวงพ่อกวยมาแต่ก็เอาไปด้วยเอาไปด้วยทุกเล่มแหละแต่ว่า คนมันเยอะมากเลยไม่ได้เอามีดขึ้นไป ติดแผ่นทองเพราะว่าคนมันเยอะคนมันเยอะเสร็จพอคนมันเห็นมีดมันก็จะแห่กันเข้ามา เพราะผมเคยแล้วผมเคยเอาไปทียี่สิบกว่าเล่มแล้วคนมันแห่เข้ามาแล้วแบบ ตกใจอ่ะเขาจะมาขอแบ่งอ่ะ มัน มันคนมันเยอะแล้วมันจะมาลุมกันเดี๋ยวมีดมันจะหายไม่ใช่หรอกเพราะมันปีหกสามนี่ก็หายากแล้วนะครับ อ่า ฝากพี่ๆอาจารย์ทุกท่านกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันกับ ปีหกสามด้ามไม้ฝักไม้นะคลิปนี้ด้ามกระดูกฝักกระดูกไปก่อนเพราะว่าผมทำไม่ทันจริงว่าวันนี้ผมไปนครสวรรค์มาด้วย แล้วก็กลับมาก็ไปทำงานเลยก็เดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปแก้บนหลวงพ่อกวยด้วยพอดีหลวงพ่อกวยไปกราบมาหลวงพ่อกวยให้โชคก็ถูกหนึ่งเก้าไป คลิปนี้ KC บารมีพุทธสโรลาไปก่อนนึกถึงมีดหมอนึกถึง KC บารมีพุทธสโรสวัสดีครับ